สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวสะเร็นพาเพลินนะครับ ก็วันนี้พาเพื่อนๆ มาดู มาจ่ายตลาดนะครับ นี่ก็มาซื้อของในห้างนะครับ พอดีห้างมันอยู่ใกล้นะครับ ก็เลยไม่ได้ไปตลาดนะครับ ปกติผมก็ไปตลาดแล้วก็มาห้างด้วยนะครับ เรามาดูว่ามีสินค้าอะไรที่พอจะซื้อได้นะครับ ราคาถูกนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ไก่ครับ ไก่ 3,900 นะครับ 80 อ๋อ สองแพ็คเลยครับ รู้สึกว่าวันนี้ไข่นะครับ ไข่แพงนะครับ ปกติก็ไข่จะถูกนะครับ แต่วันนี้ไข่แพงนะครับ ไข่ราคาขึ้นนะครับ 6,980 นู่นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเครื่องดื่มนะครับ เดี๋ยวผมจัดเครื่องดื่มไปสักหน่อยนะครับเพื่อนๆ เผื่อจะนอนหลับสบายนะครับ นี่เป็นสาโทนะครับ เหล้าสาโท ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของนมนะครับ เราก็จะซื้อนมไปไว้ นมเปรี้ยวนะครับ ซื้อไปไว้กินนะครับ ยามเข้ากะกลางคืนนะครับ ก็กินนมเปรี้ยวนะครับ ไม่แพงนะครับ 1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าวอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอาหารไทยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของมาจากไทยนะครับ มีชูรส น้ำปลา ซอสซีอิ๊ว หรือว่านมนะครับ มีหมดนะครับ กะทิ ปลาร้ามีหมดนะครับซอสหอยมีอะไรมีหมดนะครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำปลาขวดหนึ่งครับทิพรส 2,400 นะครับ นี่จะเป็น เกี่ยวกับซอสหอยนะครับ ซอส ปลากระป๋องก็มีนะครับ ปลากระป๋อง M100 มาม่า มีทุกอย่างนะครับ แต่วันนี้คือตั้งใจจะมา เอาข้าวนะครับ ข้าวสาร เพราะว่าที่บ้าน ข้าวสารหมดนะ นี่ก็20 กิโลครับ
ปรุงรส นี่ครับชูรสก็มี
โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็ ซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนะครับ เรามาดูว่า ทั้งหมด เท่าไหร่
ใช่
좀만 가까이.
โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราจ่ายเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็ กลับบ้านกันนะครับ เมื่อกี้จ่ายไปทั้งหมดนะครับ 71,120 วอนนะครับเดี๋ยวกลับบ้านกันครับ สับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเอารถเข็นไปเก็บครับอ้าว คันนี้ถอยเข้ามาเฉยเลย โอเคครับเพื่อนๆแล้วก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเราก็ ซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็พร้อมที่จะกลับบ้านแล้ว นี่ก็จะเป็นที่เก็บรถเข็นนะครับ เรียบร้อยครับ โอเคนะเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืม ติดตาม เดี๋ยวผมจะไป คิดค่ารายจ่าย เดี๋ยวลงให้เพื่อนๆดูท้ายคลิปนะครับ ว่าจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับช่องบ่าวสะเร็นพาเพลินครับ หลังจากที่เมื่อกี้ ได้ไปจ่ายค่ากับข้าวนะครับ ไปซื้อของที่ห้างนะครับ หรือว่าเราจะไปซื้อที่ตลาดสดก็ได้ครับตลาดสดก็มีขายนะครับหรือว่าจะเข้าห้างแล้วแต่เราจะสะดวกนะครับว่าตรงไหนใกล้ไกล เราก็ไปตรงนั้นนะครับ เมื่อกี้หลังจากที่ซื้อของทั้งหมดเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ผมจ่ายมาเมื่อกี้ 71,120 วอนนะครับ ก็คิดเป็นเงินไทยก็ โดยประมาณนะครับ ตามเรทเงินนะฮะเฉลี่ย ตามเรทเงินก็ประมาณ 1,800 1,900 นะครับ 1,800 1,900 บาทนะครับ ก็มีอะไรบ้าง ก็มีข้าวสารนะครับ ข้าวสาร 20 กิโล มีกล้วย มีไก่นะครับ แล้วก็มีผัก ก็ของที่ใช้นะครับ คือว่าเพราะว่าผมไปซื้อกับข้าวมาไว้ เพื่อที่จะได้เข้ากะกลางคืนนะครับ ในอาทิตย์นี้ เพราะว่าโรงงานมีกะนะครับ เข้ากะ ก็เลยจำเป็นต้องไปซื้อกับข้าวมาไว้ 20 กิโลถือว่าแพงไหมไม่แพงนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็1,000 กว่าบาทนะครับ 1,100นะอะตีไปเลยครับ โดยคร่าวๆที 20 กิโล1,100นะครับ ข้าว 20 กิโลของเกาหลีนะครับ 39,800 ก็คิดเป็นเงินไทยก็1,000 กว่าบาทนะครับ 1,101นะ โดยประมาณนี้นะครับ ไม่แพงนะครับ เราทำงานที่เกาหลีนะครับ ต่อวันนะครับ วันแต่ละวันเลยนะฮะเฉลี่ยไปเลย วันละ 86,160 วอนนะครับ ต่อวันนะครับ ก็วันหนึ่งนะครับ ยัง ถ้าคิดเป็นบาทไทยก็ 2,000 กว่าบาทนะครับ ยังไม่รวม OT นะครับเนี่ย ถ้า OT ที่เกาหลีก็ชั่วโมงคิดในปี 2021 นี้ OT นะครับ เฉพาะ OT 13,080 วอนนะครับ ถือว่า OT ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับ จากปีที่แล้ว ในปีนี้ก็ปรับขึ้นนะครับ เป็น1,824,080วอนนะครับทำงาน 209 ชั่วโมงต่อเดือนนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาพูดถึงรายจ่ายนะครับ ในแต่ละอาทิตย์ ต่อบุคคลนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้จ่ายในส่วนไหนมากกว่า จ่ายในเฉพาะค่ากับข้าวหรือจ่ายในสิ่งที่อย่างอื่นด้วยอาจจะมีเหล้าเบียร์บุหรี่อย่างอื่นก็ยังไม่รวมนะครับ มันก็อยู่ที่ตัวเราจะจ่ายมากจ่ายน้อยนะครับ คลิปนี้ผมก็เอามาพูดถึงเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่อยากมาเกาหลีนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ